สวัสดีทุกคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pocket Incoming กับ ThipZester นั่นเองเนาะวันนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี ของ เอฟ ซี นั่นเองนะ จะมารีวิวโปเกมอนระดับ S นะฮะซึ่งเป็นน่าจะเป็นตัวใหม่เหมือนกันเนาะใหม่ที่แบบว่าเข้ายังไม่นานนะ เข้าในโปเกเด็กยังไม่นานนั่นเอง แต่ตัวนี้เนี่ยวิธีการหาจะหาจากไหน แล้วก็ของใช้อะไรบ้าง เอฟเฟกต์ skill จะเป็นยังไงนะคะสำหรับตัว Blacephalon หรือไฟดิสโก้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเลยนะสำหรับตัว Blacephalon นะคะหรือไฟดิสโก้หรือบางคนอาจจะเรียกไมไฟหรืออะไรต่างๆนะแล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเนาะอ่า Blacephalon ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุอ่าไฟผีนั่นเองนะสำหรับธาตุของมันนั่นเองเนาะแล้วก็นิสัยเนี่ยคือมันจะเน้นเป็นโจมตีพิเศษเลยนะคะคือก็คือ Special Attack นั่นเองเนาะสำหรับตัวนี้เป็นสาย damage นะฮะโจมตีพิเศษนั่นเองสำหรับ Blacephalon นะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยข้อเสียเลยคือบางนะคะทุกคนมันบางมากนะแล้วก็ตายง่ายด้วยนั่นเองเนาะอารมณ์เหมือนแบบอ่าเจ้าตัวไฟเยอร์อะทุกคนเออถ้าจะเอาไปเล่นแบบจริงๆจังๆเข้าทีมหลังจริงเนี่ยก็คิดให้ดีๆนะคะทุกคนถ้าดาวไม่เยอะสักแปดหรือสิบเอ็ดดาวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ตายง่ายนะคะหรือว่าในทีมของเราต้องมีแบบพวกตัวที่มันเป็นตัวแท้งหรือตัว sup ที่คอยแบบกางโล่หรือคอยคุ้มหัวไอ้ตัวนี้ให้ได้อะเออไม่งั้นมันก็จะตายเป็นตัวแรกเลยนะคะถ้าลงด่านหรือต่อสู้กับเพื่อนอะไรเนาะข้อเสียคือบางนะคะแต่ damage ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย damage คือจะเป็นไฟกับอ่าผีแต่ skill หนึ่งกับ skill ulti คือเป็นธาตุไฟนะคะทุกคนอ่ามันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะถ้าความสัมพันธ์ของตัวนี้เนี่ยช่องแรกจะเป็น Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ มีเอนเต้นะลาเวสตาแล้วก็ตัวลิงไฟนั่นเองเนาะส่วนช่องที่สอง เอช พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ มีผีสามตัวระดับ S นั่นเองเนาะส่วนช่องที่สามก็จะเป็น damage นะ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Special Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีเจ้าตัวอ่าบาเลียสนะฮะแล้วก็มีมาฟ็อกซี่นะฮะไม่ใช่ร่างอันนี้นะฮะทุกคนแล้วก็ระดับ A สองตัวนั่นเองเนาะก็ช่องสุดท้ายเป็น crit rate ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีตัวนี้นะฮะแล้วก็เอ้ยตัวนี้ตัวนี้น่าจะตัวเก่าแล้วนะตัวตรงกลางเนี่ยเออตัวสามตัวนี้น่าจะเคยแบบนี้แล้วนะระดับ S สามตัวนะฮะสำหรับตัวที่ถ้าความสัมพันธ์ของมันเนาะก็ครบแค่ช่องแรกก็จะเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะสำหรับตรงนี้นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของอ่าอาวุธกันนะฮะทุกคนอาวุธก็จะแนะนำแค่สีม่วงพอเนาะเพราะว่าถ้าสีทองหรืออะไรเงี้ยตัวนี้ไม่แนะนำให้แบบปั้นจริงจังนะฮะถ้าจะเอาเล่นแค่ชั่วคราวได้นะฮะสำหรับ Blacephalon นั่นเองเพราะมันบางนะฮะมันตายง่ายมากนะเดี๋ยวไปลองให้ดูเนาะลองแบบเดียวลองแบบไปกับเพื่อนนะเดี๋ยวลอง skill ให้ดูแล้วกันเนาะตัวนี้ถ้าจะเน้นเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์ของ damage ของมันเนี่ยก็คือ skill แรกจะเป็นธาตุไฟ skill ulti ก็ธาตุไฟเหมือนกันนะฮะทุกคนก็ใช้เป็นตัวนี้ได้ตัวนี้เนี่ยเขี้ยวมังกรเนี่ยจะบวกเรื่องของ เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Damage skill ของธาตุไฟนะฮะก็ skill หนึ่งกับธาตุ ulti ที่เราบอกไปเนาะอ่าก็จะเป็นธาตุไฟก็จะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง หรือจะเป็น critical ได้นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ได้นะฮะ ก็เป็นโบนัส damage นะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรื่องของป้องกันอีก แปดเปอร์เซ็นต์ หรือถ้ามันบางจริงๆเนี่ย มันตายง่ายเนี่ยก็ติดแอปเปิลไปด้วยก็ได้นะฮะถ้าใครมีแอปเปิลแล้วไม่มีแบบเรื่องของ damage อะไรอย่างนี้เนาะก็ลองลองปรับดูได้นะฮะก็วิธีหาเศษตัวนี้เนี่ยจะหาได้จากไหน ตัวนี้มันไม่มีในตู้สุ่มนะทุกคนก็จะเป็นตัวใหม่สำหรับระดับ S เนี่ยอย่างที่เราเคยบอกไปก็คือมันไม่มีในตู้สุ่มระดับ S เนาะก็ตัวนี้ที่ได้มาเขาได้มาจากกิจกรรมการใช้เพชรนะฮะทุกคนใช้เพชรก็จะมีพวกกล่องเศษให้เราเลือกเนาะก็เป็นเศษตัวโน้นตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้นั่นเองสำหรับตัวนี้หาได้จากกิจกรรมการใช้เพชรนั่นเองก็จะมีเป็นบางบางช่วงนะ อ่าบางช่วงก็จะไม่เป็นตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนบางทีก็อาจจะมีซ้ำเดิมมาได้นะสำหรับกิจกรรมการใช้เพชรแล้วก็เลือกกล่องเศษของระดับ S นั่นเอง มาดู rune กันบ้าง rune ตัวนี้ใส่อะไรได้บ้างนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้ก็จะมีพวกของพันนะ พันเนี่ยก็จะเน้นเป็นเรื่องของ damage ไปเลยเนาะ อ่า damage นะฮะ attack ก็ special attack แล้วก็มีเรื่องของป้องกันอะไรต่างๆด้วยนั่นเอง แล้วก็อันที่สองก็จะใส่เป็น wall light ได้นะฮะทุกคน wall light เนี่ยจะใส่เป็นเน้นเป็นโบนัสนะฮะโบนัส damage เนาะ เดี๋ยวเราไปลองลงในด่านต่อสู้ให้ดูกันนะฮะดู effect skill ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตัว Blacephalon นั่นเองหรือไมดิสโก้หรือไฟดิสโก้อะไรต่างๆแล้วแต่จะเรียกนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้เราก็จะเลือกเอา Blacephalon ลงแค่ตัวเดียวก่อนนะให้ดูว่ามันบางขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาดูกันดูเอฟเฟกต์ของมันนั่นเอง อ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ skill หนึ่งกันก่อน อ่า skill หนึ่งโยนนะโยนหัวมันนะไปโดนฝั่งศัตรูนะฮะ ลูกตรงหัวมันนั่นเอง ดูที่ skill สอง skill สองจะเป็นเรื่องของแบบเดี่ยวนะคะทุกคนธาตุผีนั่นเองร้อยเจ็ดสิบนะ damage โจมตีพิเศษร้อยเจ็ดสิบ อ่ะมันก็ถอดหัวเหมือนเดิม <laughs> ถอดหัวแล้วปาไปแบบใส่ศัตรูเหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับตัวนี้ skill หนึ่งกับ skill สองเน้นหัวมันนั่นเอง เห็นปะว่าบางขนาดไหนไม่ทันไรจะตายแล้วนะทุกคนมาดู ulti กันเลย ulti จะเป็นแบบโมนะฮะร้อยแปดสิบนะโจมตีพิเศษร้อยแปดสิบมันเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะหายไหม ปึ๊บ เฮ้ยเท่ว่ะ เท่นะฮะแต่สีสันมันไม่แบบอลังการแบบสีสันแบบคมชัดอ่ะเออ เฮ้ยเท่อยู่เท่อยู่ skill มัน ulti ของมันนะฮะเท่อยู่นะ นี่หาย สี่แสนนิดๆดูความบางนะ เรากด ulti ไปเลยแล้วกันนะให้ดูอีกรอบหนึ่ง เชิบ มา เฮ้ย นี่ นี่ โอ้โห ท่าเต้น เนี่ยมันเป็นหัวแบบดิสโก้อะทุกคน ไฟดิสโก้นะทุกคนหัวมันนะ เออ มาปึ๊บ เนี่ยไม่หาย เดี๋ยวโดนไคโอกา ulti เดี๋ยวดูนะฮะ อันนี้ถือบอกว่าถ้าเอาลงทีมจริงๆ ถ้าใครจะเล่นเนี่ย ก็ควรที่จะแบบ หาตัวแท้งหรือตัว sup ที่มันแบบกางโล่ป้องกันให้ตัวนี้ได้นะฮะทุกคน ไม่งั้นตายเนี่ย เห็นไหมเรียบร้อยนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะใส่เพื่อนให้มันเพิ่มเนาะในทีมสักอีกตัวหนึ่งตัวนะฮะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็จะลงแบบจัดให้เพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งตัวเนาะ ก็จะเอาตัวนี้เอาซัมมาเซนต้าลงนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลา ulti ปุ๊บมันก็จะกางโล่นะฮะ มีโล่ป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองเนาะ มาดูว่า ตัว Blacephalon เนี่ย หรือไมดิสโก้เนี่ย มันจะตายหรือเปล่านะ ลองกันดูกันเนาะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าจะเอาไปเล่นจริงๆแบบ จังจริงจังอ่ะ เออไม่แนะนำเพราะว่าบางนะ หรือถ้าเล่นชั่วคราวก็ควรที่จะมีตัวแบบนี้เห็นไหม มันจะมีโล่ป้องกันให้เพื่อนได้นะ มันก็จะได้ตายยากนะฮะ ตีไป อ่ะ เดี๋ยวเราตีไปก่อนนะคะทุกคน ใช้ skill หนึ่งไปก่อน เห็นปะ ถ้าเจอตัวล้วง ล้วงสมมุติว่าต่อสู้กับเพื่อนร่วมทีมอ่ะ เออ แล้วฝั่งตรงข้ามแบบออก skill ก่อน แล้วเจอตัวล้วงที่มันสามารถล้วงหลังได้อ่ะ ไอตัว Blacephalon ก็จะตายง่ายนะฮะทุกคนนะ ติไปก่อนแล้วกัน ซามาเซนต้าเป็นตัวแท้งอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะฮะ มันช่วยได้เยอะมากสำหรับ เพื่อนร่วมทีม อ่า เป็น tank sup นะฮะ tank ที่แบบ support skill นะ เป็นแท้งที่แบบสามารถช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เนี่ยกางโล่ให้เพื่อนได้เวลามัน ulti นั่นเองเนาะ กด ulti ไปเลย Blacephalon ดิสโก้ โอ้โห ดูท่าเต้นแบบ อย่างจ้าบ ป๊าบ ห้าแสนห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะ เนี่ยดู ulti ulti ไปเลย ให้ดู ulti แบบคุ้มๆหน่อย <laughs> แนะนำว่าปั้นตัวอื่นดีกว่านะ ถ้าจะเล่นแบบจริงจัง S พัทดีกว่าทุกคน ถ้าจะเล่นทีมหลักจริงๆนะ เออ ค่อยเก็บเพชร แล้วก็สุ่ม S พัทให้ครบทีมหลักนั่นเองเนาะ มันจะ work กว่าระดับ S นะฮะ ถ้าปั้นระดับ S มันก็จะเสียเวลาหน่อยนะ กดไป เนี่ย ถ้าเราเอาลงเมื่อกี้ใช่ไหม ลงที่ Blacephalon ครั้งแรกที่เราลงสนามต่อสู้เนาะ เอาไป Blacephalon ลงแค่ตัวเดียวเนี่ย คือไคโอกา ulti ปุ๊บ มันตายไปแล้วนะ เออ แต่อันนี้พอลงกับคู่กับอ่าซัมมาเซนต้าเนี่ย คือมันมีโล่ป้องกันให้เพื่อนนะ มันก็เลยไม่ตายนะฮะทุกคน กดต่อ ตายไหม เรียบร้อย แสนนิดๆนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้ อันนี้คือข้อ ที่จะฝากไว้นะฮะสำหรับคนที่จะเล่น Blacephalon อ่า Blacephalon ตัวนี้นะ ควรที่ในทีมเนี่ย ถ้าจะเอาแบบต่อสู้หรือ ตัวที่แบบลงแล้วไม่มีแท้งไม่มีแท้งแบบเช่นสมาเซนต้าเอยเมกาบันกิลาสเอย หรือเดนซี่หรืออะไรเงี้ยหรือแบบพวกกวางอ่ะเออก็ไม่ควรที่จะเล่นนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้นะ มันบางมากไม่ควรที่จะเอาไปเล่นจริงจังนะ มันตายง่ายนะฮะ ต่อต่อให้แบบฝั่งเรามีสมาเซนต้าหรือแบบตัวที่แบบช่วย support ช่วยแบบกางโล่ช่วยป้องกันให้ไอตัว Blacephalon ก็ตามนะฮะทุกคน แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามมันโหดกว่านะฮะแล้วมีตัวล้วงหลังได้เนี่ยคือได้ออก skill ก่อนแบบสมาเซนต้ายังไม่ได้ ulti อะไรเงี้ยไม่ได้กางโล่หรืออะไรเงี้ยไม่มีโล่ป้องกันเนาะ อ่าตัว Blacephalon ก็อาจจะตายได้นะถ้าฝั่งตรงข้ามแบบ damage แรงจริงแล้วเป็นตัวที่แบบล้วงหลังได้ก็ตัวบางๆแบบเนี้ย ไม่เหลือเดี่ยงนะ <laughs> ทุกคนบอกเลยนะ ก็ไม่ควรที่จะเล่นจริงจังอ่ะเออถ้าไปเอาไปลองเล่นแบบชั่วคราวเนี่ยได้อยู่นะสำหรับตัวนี้เนาะฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับตัวไฟเนี่ยหลักๆเลยคือมันจะบางนะ damage แรงอยู่แต่ว่า บางนั่นเองสำหรับ Blacephalon นั่นเองเนาะก็มานี้เลยนะสำหรับการรีวิวตัวระดับ S ตัวใหม่ Blacephalon หรือไมดิสโก้นั่นเองนะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนะก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับใครอยากดูคลิปอื่นๆเกี่ยวกับเกมนี้ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ